พูดถึงนักแสดงคนนี้ดีกว่าครับผมช่วงนี้ไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีหลายๆสื่อรายงานว่าตัวของ Chris Hemsworth เนี่ยเขาเตรียมที่จะอำลาบทของ Thor เทพเจ้าสายฟ้าแล้วนะครับเรามาพูดถึงกันดีกว่าว่าเหตุผลกลใดทำไมเพราะอะไร Chris Hemsworth ถึงอยากจะบอกลาบทของ Thor เทพเจ้าสายฟ้าครับ
Film Forces - SHOT NEWS
หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าตัวของ Chris Hemsworth เนี่ยอยากจะเลิกเล่นหนังฮีโร่เหรอ ซึ่งเขาก็มีการได้บอกเปรยๆออกมาในช่วงที่เขากำลังเดินสายโปรโมทหนังเรื่อง Limitless ที่ฉายอยู่ทาง Disney Plus เนี่ยเขาได้มีการบอกนะครับว่าเขาเนี่ยหวังว่าทอภาคที่ 5 เนี่ยมันจะเป็นผลงานสุดท้ายของเขากับ Marvel Cinematic Universe นะครับเพราะหนุ่มกล้ามโต Chris Hemsworth นะครับได้มีการตอบคำถามสื่อถึงอนาคตของตัวละครทอเทพเจ้าสายฟ้านะครับเขาได้บอกแบบนี้นะครับว่าเขาก็ยังพร้อมที่จะแสดงบทบาทนี้ต่อไปนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า Marvel Studio หรือว่า Marvel Cinematic Universe เนี่ยไม่ต้องการตัวเขาอีกแล้วเขาก็ยินดีนะครับที่จะไม่ต้องแสดงบทนี้ต่อแล้วก็คิดว่าทอในภาคต่อไปทอภาคที่5นะครับอาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องบอกลาบทบาทนี้ด้วยก็เป็นได้นะครับตัวของ Chris Hemsworth บอกไว้ประมาณนี้นะครับว่าเขารู้สึกนะครับเขาเริ่มรู้สึกแล้วหลังจากที่เล่นทอมาถึง4ภาคเนี่ยครับเขาอาจจะ เริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้ภาคที่5เนี่ยมันจะเป็นภาคสุดท้ายที่เขาจะได้รับบทนี้ครับการเดินทางของตัวละครฮีโร่อย่างทอเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วลองคิดดูครับตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย มันจะมีบทบาทในภาพยนตร์ในจอเนี่ยอยู่ได้สักกี่ภาคกันถ้าเป็นในหนังนะครับผมว่าถ้าเกิน5ภาคเนี่ยก็มีแต่แฮร์รี่พอตเตอร์แหละฮะที่แบบโหอยู่ยาวขนาดนั้น The Lord of the Ring ยังมีแค่3ภาคเองหลายๆตัวละครนะครับมีแค่3ภาคอย่างในจักรวาลของ Star Wars ก็มีแค่เป็นไตรภาคไตรภาคไตรภาคให้เราได้ดูกันอันนี้ Chris Hemsworth คนเดียวนะครับรับบทเป็นทอถึง4ภาคด้วยกันตัวนักแสดงเองก็อาจจะเริ่มรู้สึกเอื่อมละอาแล้วเหมือนกับจอห์นนี่เดปนะครับที่รับบทเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกที่จะเอื่อมละอาแล้วก็เบื่อแล้วเหมือนกันพร้อมกับเขาได้มีการเปิดเผยเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยพักการแสดงยาวๆเลยนะครับโดยที่ตัวของ Chris Hemsworth ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง Vanity Fair เอาไว้แบบนี้นะครับว่าตัวของเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับที่เสี่ยงจะเป็นอัลไซเมอร์มากถึง10เท่าจากคนทั่วไปครับจึงเป็นการตัดสินได้ว่าหลังจากที่โปรโมทซีรีส์เรื่อง Limitless นะครับเขาก็อาจจะต้องพักการแสดงยาวๆไปชั่วคราวด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ก็ได้บอกนะครับว่าไม่ได้หายไปจากวงการเลยนะมันก็ไม่ใช่ว่าผมยื่นซองขาวลาออกอะไรแบบนั้นหรอกนะตัวของ Chris Hemsworth ยังบอกต่ออีกนะครับว่าปู่ของผมเนี่ยเขาก็เป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยเหมือนกันผมก็ไม่รู้เลยว่าเขาจำสิ่งต่างๆได้หรือไม่ บางทีนะครับเขาก็พูดภาษาดัตช์ออกมาเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นภาษาอื่น หรือบางทีนะครับเป็นการพูดภาษาดัตช์กับภาษาอังกฤษ ผสมผสานกันจนกลายเป็นคำใหม่ออกมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งโรคนี้เนี่ยมันได้กระตุ้นบางอย่างในตัวผมออกมานะครับ มันเป็นการบอกตัวเองไกลๆว่าเราเนี่ยอยากจะมีเวลาพักบ้าง แล้วก็ถ้าหมดจากทัวร์โปรโมท Limitless ในอาทิตย์นี้นะครับ ผมก็จะกลับบ้านนะครับ ใช้เวลาพักผ่อนใช้ชีวิตสบายๆ อยู่กับลูกและก็ภรรยานะครับผมว่าหลายๆคนนะฮะอาจจะเห็นแล้วแหละว่าตัวของ Chris Hemsworth ช่วงนี้ผลงานการแสดงของเขาค่อนข้างมีเยอะนะครับ แต่ว่าไอ้การมีผลงานการแสดงเยอะๆแบบนี้นะครับ มันทำให้เห็นหลายๆอย่างนะครับว่านักแสดงคนนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวนะครับที่จะหยุดพักเขาเหมือนเป็นการเก็บสต็อกเงินอะเก็บสต็อกผลงานเข้าไว้ แล้วก็หยุดพักยาวๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้มีเวลาในการพักผ่อน เหมือนก่อนหน้านี้ครับที่คุณไรอันเรโนได้มีการบอกว่าเขาจะหยุดพักการแสดงเอาไว้ก่อนในบางเรื่องนะครับมีการพักการแสดงหลายๆอย่างเอาไว้ทำให้ตัวของไรอันเรโนมีเวลาในการอยู่กับลูกกับภรรยามากขึ้น เหมือนกับ Chris Hemsworth แหละครับก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะครับว่าเขาเนี่ยจะเลิกรับบทเป็นทอตั้งแต่ทอภาคที่2ด้วยซ้ำไป แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้เขายังเป็นทออยู่จนตอนนี้ภาคที่4แล้ว ถึงแม้ว่าภาคที่5จะเป็นอย่างไรยังไม่มีข่าวออกมา แต่ผมคิดว่าภาคที่5เนี่ยมันอาจจะเป็นภาคสุดท้ายอย่างแท้จริงของทอเทพเจ้าสายฟ้าก็เป็นได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel